ครับวันนี้มาอยู่ที่วัดมะเกลือใหม่ อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ เตรียมงานมุทิกาสการะอายุวัฒนมงคล พระครูปัญญาวัฒนกิจ 53 ปี 33 พรรษานะครับ สูงเนินบ้านฉัน มาดูวัยรุ่นบ้านเกลือนะครับ รุ่นนี้หายากนะครับ ต้องเก็บรักษาไว้ดีๆเนาะ โอ้มีแต่วัยรุ่นเห็นไหมเนี่ย คนทำงาน มดรุ่นนี้เราหายากนะยายเนาะ อันนี้ทำอะไรกันครับตอนนี้ จัดดอกไม้ ไว้พรุ่งนี้เนาะ ใส่บาตรตั้งแต่ 6:30 มาใส่ งานฉลองอายุวัฒนมงคล พระครูปัญญาวัฒนกิจรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ พรุ่งนี้นะครับนี่กำลังเตรียมงาน เราก็มาแอบดูนะครับ แต่เช้าเลยต้องเตรียมงานกันทั้งวันนะครับ อายุรวมกันนี่เท่าไหร่นั้น 1 2 3 4 5 6 7เป็น
โอ้แค่ว่าที่ไหนดอกเกือบหมื่นเท่านั้นแหละ
เกือบหมื่นปีเนาะ แน่ คุณยายในตายังเห็นหุ่งอยู่นะยายเนาะ ยายนี่กี่ปีแล้วยาย จักปีแล้ว
81จ้ะ
อ๋อ18 ปีโอ้ อันนั้น28โอ้มีแต่ว่ายังอายุอ้อๆอยู่เลย รวมกันเนี่ยไม่ใช่น้อย <laughs> คุณยายเสื้อเขียวนั่นแหละคุณยายนะ คุณยายเท่าไรแล้วคุณยาย ปีนี้เท่าไหร่แล้ว17แล้วเนาะ17นะครับกลับกัน <laughs> มาดูนะครับพรุ่งนี้นะอย่าลืมนะครับ งาน มุทิกาสการะอายุวัฒนมงคลนะครับพระครูปัญญาวัฒนกิจนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินวันนี้เราให้ดูบรรยากาศที่วัดมะเกลือใหม่ ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาการจัดเตรียมสถานที่นะครับ วันนี้ มาดูวัยรุ่นบ้านเกลือนะครับบ้านเกลือใหม่รุ่นแรกๆเลยนะครับตอนนี้